ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาขอนแก่นนั่นเองก็อยู่กับน้องแอม น้องแอมก็ให้น้องแอมพาเดินดูหน่อยคันนี้เป็น 4x4 แท้ปะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็น 4 wheel แท้ค่ะ
เป็น 4 wheel แท้เลยนะใครหาอยู่
ใช่ค่ะ
เป็นเลโว
เดี๋ยวไปเอากุญแจมาก่อน
ไม่ต้องมาให้มาดูภายนอกอย่างเดียวก็พอ
โอเคค่ะ
เลโวอย่างนี้ครับเริ่มต้นเท่าไหร่ครับน้องแอม
ถ้าคันนี้ 4 wheel นะคะ เป็น Toyota p r i n e r นะคะ คันนี้นะคะ Smart Cab E นะคะ เป็น 4 wheel นะคะลูกค้า
ตัว E เนาะ 4 wheel
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็น 4 wheel แท้เลยนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อเนาะ
ครับผม
อ่า
ราคาเปิดอยู่ที่
คัน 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 คันนี้เป็น คันนี้เครื่อง 2.4 นะคะ
2.4 เนาะ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 50
ราคา 56 ราคาอยู่ที่56นะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รถปี 17 ก็ยังสดใหม่อยู่เลยแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
4 wheel ด้วยไม่มีร่องรอยนะคันนี้ใหม่มาก ส่วนด้านในก็มีนะด้านในก็มีเดี๋ยวขอเป็น EP 2นะเพื่อนๆเดี๋ยวขอเก็บด้านหน้าก่อนนะแดดมันร้อนนะเพื่อนๆคันนี้สีขาวเป็นไงบ้าง
คันนี้สีขาวนะคะ คันนี้สีขาว เป็น All New 1.9L นะคะ คันนี้เป็นตัว L นะคะ
1.9 เกรด L
ใช่ค่ะ เป็นตัว L เป็น Highlander นะคะ
ฮะ
คันนี้
ปีเท่าไหร่เอ่ย น่าจะล็อกอยู่เนาะ
รถปี 2019 560,000ค่ะคันนี้
560,000 ปี 19
ใช่ค่ะ 560,000ปี 19
สีขาวไม่เหลืองเลย
ค่ะ
ส่วนคันนี้เป็นไงบ้าง
คันนี้ก็ปี 19 เหมือนกันค่ะ
19 เหมือนกันเนาะ
จ้ะเป็นตัว L เหมือนกันราคาเท่ากันนะคะ
ตัว L เหมือนกัน ก็เท่ากันปีเดียวกันราคาเท่ากันแตกต่างกันแค่สี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ใครมองหาอยู่นะส่วนคันนี้
คันนี้เป็นนาวาร่าตัว E นะคะ Smart Cab E นะคะ
เกรดตัว E นะครับ
ใช่ค่ะ ราคาถูกมากคันนี้นะคะ รถปี 2019 นะคะราคาจับต้องได้นะคะ
ปี 19 ได้ล้อเดิมยางเดิมนะเพื่อนๆแล้วก็มีพื้นปูกระบะสีเดิมโรงงานนะทุกจุดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 2018
18 ราคาเปิดอยู่ที่
อยู่ที่ 400,000
400,000
ใช่ค่ะ
ราคาลงเยอะนะ
ใช่ค่ะ 400,000
จากป้ายแดงประมาณ 600,000 กว่า
ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะฟรีดาวน์ฟรีประกันค่ะไม่ต้องใช้เงินดาวน์
ฟรีดาวเลย ฟรีดาวฟรีประกันเลย โอเคเดี๋ยวเก็บสติ๊กเกอร์ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยให้ทีหลัง
อ๋อ
มันหล่นนะเดี๋ยวค่อย
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
คันนี้สีแดงเป็นไงบ้างสีแดง
คันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเป็นตัว new เลยนะคะ
ตัว new เลย
ใช่ค่ะ เป็นตัว new เลยนะคะ
นี่
เป็นตัวท็อปมีกล้องรอบคันเลยนะคะคันนี้
เขาเรียกว่าเป็น Black Edition สีแดงตัดสติ๊กเกอร์ดำ
ใช่ค่ะ คันนี้อยู่ที่ 494,000 บาทเองนะคะ
494,000 เฮ้ยน่าโดนนะคันนี้นะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ ราคามือแรกขายอยู่ที่ 700,000 ก ว่าเลยนะ
ใช่ลงโหราคาหายไปเยอะ
อันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ
แน่ใจนะราคาไม่ผิดนะ
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ
โอเคปีเท่าไหร่คันนี้
ตอนนี้ปี 2020 ค่ะ
ปี20ด้วยโอ้โห
ค่ะ
โดนมากเลยคันนี้นะ ส่วนคันนี้ตัวเตี้ย4 ประตู
คันนี้4 ประตู ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ยคันนี้ตัวเตี้ยเนี่ย
4ประตู 4ประตูคันนี้นะคะรถปี 2017 นะคะคันนี้นะคะ
ปี17
งวดเบาๆราคาถูกๆนะคะคันนี้
อือฮึ
คันนี้เป็นตัว E ปี 16 นะคะ
ตัว E นะปี16
ใช่ราคาอยู่ที่ 570,000 เองค่ะ
570,000ได้4 ประตูตัวเตี้ยไปละ
ค่ะ ก็คือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์
ฟรีดาวไปเลยคันนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็รถ SUV mini
ใช่ค่ะถ้าใครตัวนี้เป็นตัวโปรเลยนะคะเป็นตัวโปรเปิดประทุนได้ด้วยนะคะคันนี้
อ๋อมีหลังคาซันรูฟให้
ใช่ค่ะถือว่า แบบว่า เบาะไฟฟ้านะคะรุ่นนี้เป็นเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้ามาเต็ม
ใช่ครบเลยค่ะคันนี้ก็อยู่ที่616,000 บาทค่ะ
666,000 บาท
ใช่หก
ก็คือป้ายแดงเนี่ยเป็นล้านเลยนะตัวนี้นะเป็นล้านเลยก็โอ้โห
ใช่ค่ะ จ้ะเป็นตัวโปรเลยนะเบาะไฟฟ้าคันนี้รถปี
ปีเท่าไหร่นี่
2015
15เป็นตัว 4 wheel ของเขาเลยแต่ว่ายังไม่เป็นตัวไฮบริด
จ้ะจ้ะ
ถ้าตัวไฮบริดจะเป็นสีฟ้าข้างหน้ารถแล้วก็เหลือรถเก๋ง
ใช่ ใช่
ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ข้ามไปเนาะ
ค่ะ
โอเคเพราะว่า ก็ถือว่าสวยนะสีดำคันนี้เป็นไงบ้างคันนี้
คันนี้นะคะ
สีม่วง
คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะเป็นมิตซูคันนี้นะคะ คันนี้จ้ะ
ปี19เลยนะเพื่อนๆ
ใช่ปี 19 มิตซู
ใหม่กิฟ
ใหม่กริบเลยคันนี้อยู่ที่ 297,000 บาทค่ะ
297,000 บาท
ใช่ค่ะ
ได้รถ
ฟรีดาวน์นะ
ฟรีดาวด้วย
ปี 19 ใหม่ด้วยนะคะใช่ค่ะ
ปี 19ก็คือค่าเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวไปเลยแล้วก็ที่เห็นในข้างในก็มีเพียบๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าติดจองหมดแล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเพียบๆเลย
ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูต่อ
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้
ก็คือตรงเนี้ย สามารถที่จะออกได้รถด้วยทุกอาชีพเลยแล้วก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เครดิตดีก็คือฟรีดาวไปเลย
ค่ะไม่ต้องมีคนค้ำ
ไม่ต้องมีคนค้ำด้วย
ไม่ต้องมีเครดิตก็ซื้อรถได้ ค่ะ
เจ๋งมากก็คือขอให้เป็นเจ้าบ้านได้ไหม
ค่ะ ไม่ต้องเป็นเจ้าบ้าน
ไม่ต้องเป็นเจ้าบ้านด้วยโอ้โห
อายุเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ถึง 63 64 ปีซื้อได้
ขอแค่อายุ20ถึง 63 64 ปีประมาณนี้ให้ 64เลยซื้อได้เลย
ถึง 64 ใช่ให้ 64 เลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็โปรโมชั่นเดือนนี้เนาะถึงอาจจะเป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวเนาะแล้วทีนี้ราคาออกรถก็อยู่ที่888
ใช่ใช่ 0 บาทให้0 บาทนะ
0 บาทก็ได้
ใช่ถ้าใครมาจาก YouTube ช่อง YouTube ใช่ค่ะ0
มาช่องพ่อน้องไอคิว
บาท
0 บาทไปเลย
ใช่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยค่ะ
ไม่ต้องใช้เงินดาวเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเงินสดล่ะลดได้เท่าไหร่
ถ้าเงินสด
อย่างคันเนี้ย
ถ้าคันนี้ปกติก็อยู่ที่330,000อยู่แล้วถ้าเป็น
330,000
เงินสดก็ต้องบวกแวต7%ใช่ไหมคะ
อืม อ่า
แต่ตรงนี้ไม่ต้องบวกเลยค่ะก็คือรวมในยอดโอนค่าโอนค่าแวตอยู่ในนี้เลย
อืม ก็คือลดตรงนั้นไปก็อาจจะเหลือสัก
ใช่ค่ะ
31อาจจะลดไป 20,000
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ดูหน่อยใครมองหาสีขาวอยู่
ค่ะ สวยรถปี 2019
เป็น มิตซูบิชิมิราจปี
ใช่
19ได้ล้อกระทะ
ค่ะ
แค่นี้ก็หล่อละแต่งจัดทรงหน่อย
จ้ะ
ประมาณนี้ส่วนคันนี้เป็นไงบ้างนิสสันมาร์ค
คันนี้รถปี 2017งวด 4,000 กว่าบาทเองนะคะ
งวดพอกับมอไซค์เวฟ1 คัน
ใช่ ใช่
ก็คือปี 17 นิสสันมาร์ค0
เอารถใช้เงิน 0บาท
บาท
ใช่ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ผ่อนไปเรื่อยๆสักประมาณ60 งวด84งวดก็ได้
จ้า
บัตรประชาชนใบเดียวก็คือแบบคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์เลย
7ปี อ่า
มาปุ๊บมีแค่แบบว่ามีใจก็ออกรถได้ละเดี๋ยวนี้
ออกง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์ใช้เงินดาวน์นะ
ออกง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์ด้วย รอผลอนุมัติประมาณ2 วัน 3 วัน
ใช่ ถ้าเอกสารครบนะ ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้า salary นะคะกลุ่ม salary รอแค่3 ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วรอ
Salary คืออะไรสำหรับคนไม่รู้
คือมนุษย์เงินเดือนที่มีสลิปเงินเดือน
อ๋อที่มีโอ้โหที่มีสลิปบนเดือนอ่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าคนมีเครดิต ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ผ่าน
ค่ะ
ประมาณนี้โฉบดูด้านหลังนิดนึงนะดูรอบคันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็สวยนะสีแบบ ชมพูแบบ Pink Panther อ่ะ
ค่ะ
ออกแนวแบบผู้หญิงใช้อ่ะ สีหวานหวานหวานมากเลยคันนี้แบบ ดูดิหวานจนมดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
<laughs> มดแดงขึ้นอ่ะเพื่อนๆโอ้โหสวยสวยคันนี้สวยจริง ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งสีขาวที่นี่ก็คือไม่เหลืองไม่มีคราบใคร ให้กังวลเลยนะแล้วก็เป็นโลโก้แดงด้วย
อ่า รถของเรา
เจ้าของเดิมนี่แอบซิ่งด้วยนะมีท่อด้วยนะเพื่อนๆแค่เอาไปใส่แม็กนี่จบเลยหล่อเลยนะคันนี้สำหรับสายซิ่ง
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมาที่นี่ก็มีรถให้เลือกเยอะมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดู EP 2 กันเนาะดูนี่ดูด้านหลังเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ด้านหลังก็คือสวยอ่ะสวยทุกคันเลยผ่าน
เรามีปาเจโร่ราคา400,000กว่าด้วยนะ
ปาเจโร่ 400,000 มีไหมตอนนี้ยังมีของอยู่ปะ
ใช่มีตัวท็อปด้วยนู่นไง
มีเดี๋ยวไปดูกันนี่คือด้านหลังนะเพื่อนๆไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลักยิ้มไม่มีอะไรเลยนะเขาจอดกลางแดดอ่ะเห็นเส้นสายชัดเจนนะโครงสร้างเหลี่ยมสันชัดเจนไม่มีลักยิ้มไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเรา
ไม่มี ค่ะ เดิมๆไม่มีค่ะ
คัดมาละ
ค่ะ
นี่ผ่านมากเลย
การันตีได้เลย
นี่คือด้านหลัง ถ้าลูกค้าอยากได้ของแถมมีอะไรบ้างของแถมช่วงนี้
ของแถมก็แถมพวก เราก็แถมให้อยู่แล้วเนาะก็โปรโมชั่นเราดีอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ
อืม อืมอืม
โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เนาะ
อืมอืม
อ่าก็คือแถมประกันภัยให้ก็คือฟรีให้ทุกอย่างอ่ะ
อืม ก็คือฟรีหมดเลยค่าจัดค่าโอนประกันภัยเป็น2บวก
ใช่ใช่ ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ถ้า400,000ขึ้นก็เป็นปหนึ่ง
ถ้า400,000 up เนี่ยคือเราให้ป.1 อยู่แล้วก็จะซื้อ
ใช่ค่ะ ถ้าต่ำกว่า 400,000ก็จะเป็น ปสอง
ไม่ว่าจะซื้อสดกับหรือถ้าผูกขาดกับไฟแนนซ์เนี่ยเรามีให้อยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าซื้อสดเราก็คุยกัน
คุยกันหลังไมค์ได้ว่าจะเอาอาจจะเป็นส่วนลดไปไหมหรือว่าอยากเอาของแถมอะไรอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ส่วนรับประกันเครื่องเกียร์ทางนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ไงบ้าง
ก็รับประกันอยู่แล้วรับประกันเครื่องก็ประกันเครื่องจากศูนย์ปีหนึ่งอยู่แล้ว
ให้จากศูนย์เพิ่มปีหนึ่ง
ใช่
หรือเบื้องต้นเนี่ยเอาไปก่อนเลย2 เดือน3 เดือนเนี่ยเรามีให้อยู่ละ
ใช่ ใช่3 เดือนทางร้านมีให้อยู่แล้ว
เนี่ยเพราะว่ารถมันก็คือคัดสภาพมาอยู่แล้วดีอยู่แล้วยังไงก็
ค่ะค่ะการันตีได้เลย
การันตีก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็ล้างให้อีกรอบนึงแล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ของเหลวให้ก็คือมั่นใจได้หายห่วง
ค่ะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยให้เข้ามาคุยกันก่อน
ค่ะ
เนี่ยก็หาไม่ยากเนาะอยู่ตรงบ้านเป็ด
ใช่ค่ะ
อธิบายหน่อยเส้นทาง
อยู่ตรงบ้านเป็ดถนนมะลิวันเนาะกมที่ 9
ถนนมะลิวัน ทางที่จะไปอำเภอชุมแพกมที่ 9
ใช่ค่ะ เราจะอยู่ฝั่งขาเข้า
ขาเข้าถ้าสมมติมาจากสนามบินนะเริ่มตั้งเป้าจากเส้นสนามบินนะเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาจากสนามบินไปเส้นชุมแพเนี่ยให้มองทางขวาไว้ แล้วก็กลับรถมาเจอปั๊ม3ปั๊มติดกันอย่างเงี้ย PT กลับรถมายังไงก็เจอแต่ถ้าสมมติมาจากทางชุมแพ
ค่ะ ใช่
ก่อนถึงสนามบินนิดหน่อย ก็จะอยู่ทางซ้ายมือหาไม่ยากจะเป็นป้ายสีแดงๆอยู่เลยก็หาไม่ยากยังไงเดี๋ยวให้น้องฝากเบอร์หน่อย
จ้ะ จ้ะ 082
082
956
956
6915
6915 ติดต่อน้องชื่อเล่นน้องแอมได้เลยก็ยังไงคลิปนี้
แอมค่ะ ค่ะ
EP แรกขอบคุณน้องแอมก่อน
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับนี่
ค่ะ